สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งต้นไม้ใบลายกันก้านอันนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แม่นไผเคยเห็นแน่ครับ เบิ่งนี่นี่ดอกของลาวนี่ เบิ่งดู ที่ สีแดงๆ หรือว่าสีชมพูเนาะ งามขนาดท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดูนี่ ที่ทุก ก็เลยบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าใบไม้แบบนี้ก็ยังมีในโลกติ เฮ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดูนี่ แทงช่อดอกออกมาเนาะ นี่ๆๆ เบิ่งใบของลาวนู่นนี่ ปานจิตรกรเอกเอาสีมาทาเนาะ เบิ่งนู่นนี่ ผู้ๆ มาทาขึ้น ทาขึ้น ทาขึ้น อันนี้ก็คือกันนี่ท่านผู้ชมเอ้ย นี่มองนี่นี่ อยากคือเดียวกับลายของมันนี่ ลายของเขาอยากคือกับว่านขุนแผนเนาะ ว่านขุนแผนก็ลักษณะลายขึ้นแบบนี้แหละ แต่ว่าของลายขุนแผนน่ะสิแบบนึง สิบ่เป็นต้นขึ้นครับ สิเป็นแทงช่อขึ้นเนาะ อันนี้นี่ จักสิเป็นต้นหยังท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปหาเบิ่งในเน็ตแล้ววิถีไทยสิมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะว่า เขามีชื่อว่าอะไรนะ เบิ่งว่านี่พุ่มใหญ่อยู่เด้ท่านผู้ชมเอ้ย ใบของลาวนี่มีความสวยงามที่ไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครเหมือนนะ ที่โท้ เบิ่งนู่นนี่ เบิ่งนู่นนี่ ใบของลาวนี่ งามครับ งาม งาม ไผสิเว้าแนวใดก็อย่า แม้นว่าดอกของลาวสิบ่อยากอันนั้นปานใด ใส่เบิ่งดูดอกนี่ท่านผู้ชม เป็นช่อดอกลงไป อยากคือเดียวกับหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนาะ อยากคือเดียวกับเวลาที่มีพวกแมลงตกลงไปในนี่ นี่ เห็นบ่ ตกลงไปในนี่แล้วก็สิฮุบ ฮุบเอา นี่ ซูมเข้าไปเบิ่ง อยากคือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนาะ อันนี้นี่ เป็นท่อลงไป แล้วก็ล่อเอาแมลงลงไปกิน กินน้ำหวานแล้วก็ฮุบเอาว่าเถาะไป ป๊าที่โท้ เดี๋ยววิถีไทยก็สิขอเพิ่นเอาไปปลูกอยู่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่ เด็ดแตบเอาแล้วว่าเถาะไป ที่โท้ งามขนาดครับ ดูใบนี้ ดูใบนี้ครับ พิลึก อันนี้แฮงแก่แฮงคักครับนี่ เอ้ย ใบนี่บ่แม่นว่า อันนี้แหละเบิ่งเขาว่ายิ่งแก่ยิ่งมีสีสันได้เพิ่นเว้า เบิ่งดูนี่ <laughs> ใบเล็กๆก็บ่อยากปานใด เห็นบ่เนี่ย เล็กๆก็บ่อยากปานใด แต่ยิ่งแก่สีสันก็ยิ่งขึ้น เพิ่นว่าปานคนเนาะท่านผู้ชม นี่ๆๆ ใบสวยๆ ครับ ใบสวยๆ เนี่ย วิถีไทยก็มารีวิวมื้อนี้พระเอกของเรื่อง แต่ว่าบ่ฮู้ได้ว่ามันคือต้นอะไรเนาะ ไม่รู้ต้นอะไร เดี๋ยววิถีไทยสิไปเบิ่งในเน็ตแล้วก็สิมาพิมพ์ให้เบิ่ง หรือว่าถ้าหากว่าใครนะที่รู้จักว่าเขาคือต้นอะไร ก็มาแชร์ให้ดูหน่อยนะ มาบอกว่ามันคือต้นอะไรเนาะ จริงๆ ก็สิมีชื่อของเขาอยู่เนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทำงานภารกิจหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการนะ ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ขายดิบขายดีว่าซั่น เอา เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้พ้นจากโควิด-19 นะ โควิด-19 หนีห่างไกล ห่างไกลนะครับ นักธุรกิจ นักเรียน นักศึกษา เรียนจบออกมาไปสอบก็ขอให้สอบได้ลำดับต้นๆ นะ สอบท้องถิ่น สอบเทศบาล สอบ กพ. ให้สอบติดลำดับต้นๆ ไปสมัครงานอยู่ไสกะ ขอให้ผู้จัดการรับทันทีนะ <laughs> เอาสำหรับวันนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม